มีโปรเจกต์ไหนได้เล่นก็เดี๋ยวมาบอกเหมือนกันครับ คืนจริงครับ ผมสาบานเลยครับ สาบานสองนิ้วเลยครับว่าผมคืนตังค์ทุกคนแน่นอน ใครขำอะไรครับ โอเคซื้อขายใช่ไหมครับ ไม่ต้องเนียนนะทุกคน ไม่ต้องใครอย่าเนียนไม่มีตังค์พรุ่งนี้จะสิ้นเดือน ปกติผมเห็นหลายๆบริษัทเงินออกวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ พรุ่งนี้ใกล้เงินออกเต็มทีแล้วนะครับ งานวันเกิดไม่ได้ไป ไม่ได้ลงทะเบียนหรอครับ หรือว่าเต็ม พรุ่งนี้ซื้อจบครับ จบ จบเลย ถ้าซื้อจบเลย วันที่แปดซื้ออีกนะครับ วันที่แปดซื้อ มีแค่สองงานนี่แหละที่ผมขอให้ทุกคนซื้อครับ ถูกไหม ถูกไหม ผมไม่เคยขอ ทุกคนเลยนะครับ เวลาทุกคนไปงานไปเจอผม ผมไม่เคย ให้ทุกคนซื้ออะไรสักอย่าง ให้ทุกคนจ่าย ผมประหยัด ค่าใช้จ่ายให้ทุกคนมาเสมอ เพื่อวันพรุ่งนี้และวันที่แปดนะครับ ช่วยด้วย ช่วยชีวิตผมด้วยนะครับ อนาคตผมขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับ วันที่แปดก็รอซื้อวันที่แปด วันที่แปด ทุกคนจะไม่ผิดหวัง วันพรุ่งนี้ทุกคนก็จะไม่ผิดหวังครับ ทุกคนจะไม่ผิดหวังกับอะไรสักวัน ทุกคนจะไม่ผิดหวังกับอะไรสักวันที่ผมบอกให้ทุกคนซื้อ ถูกไหม ลงทะเบียนไม่ทันนะครับ โอ้ย แต่ว่าเสื้อที่ทำขายในงานอะ ไม่ได้มีขายที่อื่นแล้วอะไรเงี้ย เอ็กซ์คลูซีฟมากๆ มีจำกัดมากๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเสื้อในเสื้อที่ทำกับแบรนด์ก็มีเรื่อยๆครับ ถ้าอยากได้เสื้อน้อง shogunn ก็ซื้อ ซื้อเสื้อที่ทำกับแบรนด์ได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆ อาจจะไม่ถี่แต่มีแน่นอน ผมเคยไลฟ์ครั้งหนึ่งแล้วผมเคยบอกว่าที่ผมไม่ทำเสื้อถี่เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเคยพูดไปแล้ว ผมเคยบอกผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเงินกับผมเยอะ แต่หลังจากนี้อาจจะทำถี่หน่อยครับ วันที่แปดพอดีจำนวนคนนะครับ วันที่แปดพอดีจำนวนคน แน่นอน จำกัดสิทธิ์ซื้อคนละตัวเท่านั้นนะครับ ยกเว้นขายไม่หมดจะเพิ่มสิทธิ์ให้ จะถึงวันแล้วยังไม่โอ้ยเหมือนกันนะครับ <coughs> เมื่อไหร่นะครับวันที่แปด วัยรุ่นสร้างตัวใช่ครับวัยรุ่นสร้างตัว ขายไตซื้อลิฟต์เลยครับ ลิฟต์แท่งหนึ่งอ่ะ ราคาไม่กี่บาทเองใช่ไหมผมเห็นเวลาทุกคนแบบเดินเข้า อืม beauty shop ต่างๆเนี้ยผมเห็นผู้หญิงหลายคนแบบหิ้วถุงเบลอเป็นพันกลับบ้านอะไรเงี้ย พรุ่งนี้เลยนะครับข้อดีก็คือทุกคนไม่ต้องเดินไปซื้อให้เหนื่อย ไม่ต้องไป test ให้เลอะแขนครับเพราะผมจะ test ที่แขนผมให้แล้วผมก็จะ สามารถทำให้ทุกคนซื้อออนไลน์ได้ในราคาพิเศษนะครับพรุ่งนี้ ไม่รู้กี่บาทแต่ขอคนละยี่สิบแท่งได้ไหม แกฉันใช้ลิป ก็นี่นะครับรอบนี้รอบนี้คุณจะได้ใช้ลิป คุณภาพดีราคาประหยัด แล้วไม่ต้องเหนื่อยเดินไปซื้อด้วยนะครับสามารถซื้อออนไลน์ได้ใน TikTok นะครับ I love TikTok ครับผมเห็นเวลาคนไลฟ์คนเขาชอบพูดว่า I love TikTok ใช่ไหม มันช่วยไหมครับพรุ่งนี้ผมจะได้พูด ผมเห็นเวลาคนไลฟ์ขายของอาจจะแบบพูดว่า I love TikTok บ้างไม่ก็ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยทุกคนช่วยกดไลค์ครบหมื่นใจก่อนเดี๋ยวเริ่มเริ่มทำนู่นทำนี่อันนี้มันช่วยไหม งั้นพรุ่งนี้ทุกคน ช่วยคอมเมนต์นะครับช่วยกดหัวใจด้วย ใครที่จ่ายตังค์ซื้อไปแล้วก็นั่งกดหัวใจรัวๆนะครับเผื่อมันจะฟีดให้ใครมาซื้อเพิ่มนะครับ ช่วยคนจะได้เห็นจริงไหมครับงั้นพรุ่งนี้ช่วยกันด้วยนะครับ ไม่แพงนะครับ เมื่อกี้มีคนถามราคาผมเข้ามาเช็คในตะกร้า TikTok เนี่ย สี่ร้อยบาทใช่ไหมได้สองแท่ง เดี๋ยวนะโทรศัพท์ผมค้างอ่ะ มีอันร้อยห้าสิบบาทนี่เขาบอกว่าราคาพิเศษในไลฟ์คุณ shogunn นะครับ ปกติแล้วจะไม่ใช่ราคานี้นะครับ พรุ่งนี้คุ้มแน่นอนครับคุ้มชัวร์ จริง โทรศัพท์ผมค้างมาแล้วไม่รู้เป็นไรครับตอนนี้ โทรศัพท์ก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วทุกวันนี้ มหาคิตา มหาคิตาเหรอ ขายวันนี้เถอะค่ะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะครับ ผมก็อยากจะขายวันนี้มากเลยอะไรเงี้ย อยากขายทุกวันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคน ช่วยซื้อนะครับ วันหลังผมก็จะมีอะไรมาขายใหม่ พรุ่งนี้สองทุ่ม พรุ่งนี้สองทุ่ม เพราะถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เราทำผลงานได้ดีเลยก็จะมี stat ใช่ไหม พอมันมี stat ก็สามารถ ไป เผื่อลูกค้าท่านอื่นจะจ้าง เพราะปกติเวลาคนจ้างไลฟ์ขายของอะไรเงี้ย ผมมันไม่เคยทำ พอผมไม่เคยทำ มันไม่มี stat ไปให้เขาดูว่า เรา มี performance ดีไหม แฟนคลับเราช่วยซื้อไหมครับ อืม แฟนคลับเรา support เราหรือเปล่า หรือแฟนคลับเราแค่เข้ามาดูเฉยๆอย่างเงี้ย อืม นะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะได้รู้เหมือนกัน ผมอยากรู้มากเหมือนกัน เพราะผมไม่เคยขาย อยากรู้ stat เหมือนกันว่าจะสักสักเท่าไหร่เชียว แต่อย่างน้อย อย่างน้อย อย่างน้อย ขอที่มันจะเกินค่าจ้างเขา นะครับ เรียกแต่มัมมี่แล้วครับ เว้ย จะมัมมี่จะแฟนสาวครับ ผม ทุกทีม ทีมแม่ ทีมป้า ทีมลุง ป้าน้าอาทั้งหลายครับ พี่น้องก็ได้อะพี่น้องเพื่อน ทุกทุกทีมเลยพวกนี้ช่วยเหลือกันมาหากินด้วยนะครับ แล้วทุกคนจะมาขออะไรผมวันที่แปดผมให้หมดเลย วันที่แปดทุกคนอยากให้ผมทำอะไรผมให้หมดเลย แต่พรุ่งนี้ทุกคนต้องช่วยผมกันนะ โอเคไหม เวลา เหมือนที่บอก แคปแล้วนะ ใช่ครับ เอาเลย พรุ่งนี้ ถ้าทุกคนช่วยเหลือผมวันที่ แปด ใครจะขออ้อนขออุงขอหูแมวทำให้หมด แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ช่วยหลังจากนี้ชีวิตนี้ผมจะไม่ทำหูแมว หูหมาหูไก่อะไรอีกทั้งนั้นผมจะไม่ทำอะไรสักอย่าง ที่ทุกคนขอเวลาลงผมจะไม่ทำอีกต่อไปครับ ถ้าทุกคนไม่ช่วยผม เพราะเวลาผม เพราะเวลาทุกคนขอผมทำให้ตลอด พรุ่งนี้ผมจะเอาคืนบ้าง ขอคืนบ้าง ได้ไหมครับ ทำอะไรครับ เอ้ย ถามด้วยกันทำอะไรครับ ลืมแล้วเนี่ยฮะ เมื่อกี้ผมพูดอะไร กี่แท่งครับ สองพัน ขั้นต่ำเลย อะไรนั่นหนึ่งนะ พูดเล่นครับ ไม่มีเป้า ไม่มีเป้า ฉันมาทำตามคำสอน